ตอนนี้นะครับคุณอยู่กับ ISUZU D-MAX นะครับ ตัว สี่ ประตูนะ เป็นคันที่หลายคนในเต็นท์ได้ลองขับเนี่ย แล้วรู้สึกว่าแม่งโคตรมันนะ คันนี้ไม่ได้ทำมาซิ่ง ไม่ได้ทำมาแรง ไม่ได้ทำมาใดๆทั้งสิ้น แต่ทำมาให้ขับสนุกนะครับ ก็ภายนอกเนี่ยเขาดูธรรมดามาก แต่ถ้าคุณได้ลองเนี่ย คุณจะไม่มีวันลืมเลย แล้วล้อแม็กเนี่ยอาจจะไม่ใช่รุ่นของเขานะครับ แต่เราตั้งใจเปลี่ยนนะครับ แล้วก็เซ็ตช่วงล่างเครื่องเกียร์ให้เข้ากับเขาให้เข้ากับเครื่องเรียบร้อยแล้ว อันนี้เป็นเกียร์ธรรมดา เรามาดูสภาพกัน ไฟหน้านะครับ ใส่กิ้ง ไม่มีแตกหัก ไม่มีแมลงตายด้านในนะครับ แล้วก็กระจังหน้านะครับ แล้วก็อินเตอร์คูลเลอร์ด้านในนะครับ ที่ใส่เพิ่มมาเพราะอะไร ก็เพราะว่าคันนี้ติดตั้งเทอร์โบเพิ่มขึ้นมานะครับ ก็อย่างที่บอกต้องลองขับนะครับ ใครที่ชอบขับสนุกสนุกไม่ต้องแรงมาก ไม่ต้องถึงขั้นนอนอู่ทุกทุกอาทิตย์ ลองมาดูคันนี้นะครับ แต่ภายนอกเนี่ยเขาจะได้อารมณ์แบบเดิมๆนะ อันนี้เป็นสี่ประตู รถไม่มีชนหนักเลย ทรงโป่งนะครับ แล้วก็โลโก้ เอส แอล เอ็กซ์ นะครับ ช่องไฟนะ ตรงประตูหน้าหลังข้างๆนะครับ ทุกอย่างยังครบเป๊ะหมดเลยนะ แล้วก็เห็นไหม โป่งตรงนี้นะครับ เป๊ะเลย ไม่มีเบียดนะครับ ไม่มีชน แล้วก็ แม็กไลเนอร์คันนี้สวยมาก สวยเกินปีเลย ปีคันนี้ สองพันสาม นะครับ อันนี้เนี่ยเป็นเครื่อง สามพัน ดีเซลนะ ราคาแสนต้นๆเท่านั้น ถามว่าหลักหมื่นมีไหม หลักหมื่นมีแต่สภาพไม่ได้ขนาดนี้แน่นอนนะครับ โลโก้ สามจุดศูนย์ ดีเซลเทอร์โบ โลโก้ Isuzu อยู่ครบ โคตรสวยเลย ถ่ายไปแล้วก็รู้สึกว่า เฮ้ย แม่งสวยว่ะ คันนี้นะ แล้วได้ สี่ ประตูด้วยนะครับ ใครที่กำลังหารถ สี่ ประตูนะครับ เพราะว่าคุณมีสมาชิกครอบครัวเพิ่ม หรือว่าโตขึ้นแล้ว แต่คุณยังต้องทำมาหากินโดยการขนของไปขายตลาดนัด หรืออะไรก็แล้วแต่ที่เกี่ยวกับการขนของไปขายเนี่ย ลองมาดูคันนี้นะครับ ผมว่าคุ้มค่าระดับหนึ่งเลย ไปดูภายในกันว่าจะเอี่ยมแค่ไหน สภาพภายในนะครับ เบาะปีกไม่มีล้มนะ อันนี้เนี่ยเป็นเบาะเดิมๆเลยนะครับ เห็นไหมพลาสติกไม่มีแตกหัก พยางสีแดงแจ๊ดเลย อันนี้แต่งมานะ พวงมาลัยรอบๆเนี่ยไม่มีรอยขีดข่วนเลยนะครับ แล้วก็ช่องแอร์นะครับ อยู่ครบหมดจอเนี่ยเป็นจอใหม่นะ นี่จอใหม่นะครับ เครื่องเสียงก็ใส่มาระดับหนึ่ง ให้ดูคอนโซลหน้าหน่อยเดี๋ยวมาเปิดบังแดดกันดูนะครับ กระจกไม่มีแตกนะ ฝายังไม่มีแตกหักยันนี่เต็มเลย แล้วก็มาดูแผงประตูกันดีกว่า แผงประตูนะครับ อันนี้สิ่งที่ผมชอบสุดๆนะครับ ผ้านี้ยังเดิมๆอยู่เลย กระจกเนี่ยเป็นกระจกไฟฟ้านะ จะมีตำหนิตรงนี้นะครับ นอกนั้นก็ไม่มีอะไรเลย เบาะด้านหลังนี้แม่งโคตรเอี่ยมนะ ดูแผงประตูฝั่งนู้นดิ ร้อยเปอร์เซ็นต์เลย แผงประตูแม่งโคตรเอี่ยม เดี๋ยวไปดูฝั่งนู้นกัน โอเคนะ คอนโซลหน้าฝั่งนี้โคตรดูดี ช่องแอร์ไม่มีแตกหักเลย เกียร์แต่งมานะ หมายถึงหัวเกียร์แต่งมา เรามาดูเบาะฝั่งคนนั่งข้าง สภาพดี ดี ปีกไม่มีล้ม มีตำหนิอยู่สามจุดนะฮะ พลาสติกแม่งไม่มีแตกหักเลย กระจกไฟฟ้าแผงประตูดูดีมากนะครับ ผ้านี้ไม่มีฉลับไม่มีหลุดออกมาเก็บงานเลยนะครับ เดิมๆหมดเลย โอเคนะ เดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องกันนะครับ คือห้องเครื่อง สามพัน ดีเซลโคตรขลัง เทอร์โบติดมาใหม่ อันนี้เครื่องเดิมๆนะครับ ดีเซล รถไม่มีชนหนัก ทำสนิมแบบโบราณนะครับ คานหน้าเดิม อาจจะดูเขอะๆไปหน่อยนะ แผ่นเพจอยู่ครบ รถสตาร์ทติดชึ่งเลยนะ มาฟังราคาดีกว่า สำหรับ ISUZU D-MAX สามพัน ดีเซลเทอร์โบคันนี้นะครับ สี่ ประตู ราคา หนึ่งแสนสามหมื่นเจ็ดพัน บาทเท่านั้นนะครับ ก็ใครสนใจนะครับ มาลองขับได้ที่ลาดอุทิศ สองทับสาม หรือติดต่อมาเลยที่พี่พันธ์ ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า หนึ่ง เก้า แปด เก้า แปด ห้า พี่พันธ์ดีพันรัตน์ หนึ่งเก้าเก้าเก้า โทรไม่ติด โทรมาอีกเบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม หนึ่ง สี่ สอง ห้า หก แปด เคมอรัตน์ หรือว่า ไอ ไม่กล้าโทรมาทักไลน์มา ไลน์ ไอ ดี แอท ไซน์ ดี ดี สาม สี่ อย่าลืมเติม แอท ไซน์ หรือ A วงกลมด้านหน้าด้วยกันนะครับ แล้วก็วันนี้ประมาณนี้อยากให้คุณทุกคนได้มากเลยนะ คันนี้ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ